สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายเพื่อนๆ FC นะคะเนาะวันนี้มีใครโชคดีมีเจ้าไหน สอบผ่านเจ้าไหนสอบตกมั่งคะเนาะมาดูกันนะคะสำหรับสถิตินะคะเพราะยายนันนะคะงวดนี้นะคะหลุดเนาะคะพี่น้องเนาะเข้าที่เลขวิ่งที่เลข5นะคะเนาะ วิ่งบนนะคะ เข้าหลักร้อยนะคะเนาะ มา เลขมีที่มานะคะ หลุดนะคะเนาะหลุดนะคะเลขมีที่มาให้มา5 6 7เนาะ6 6กับ9มันตัวเดียวกันไม่ได้กลับหัวนะคะเนาะ คือ ถ้ากลับหัวก็ต้องเขียนให้นะคะเนาะก็คือหลุดนะคะสำหรับเลขมีที่มานะคะ มาต่อที่แม่ตุนนะคะเนาะแม่ตุนเข้านะคะ เข้าที่ตัวกลับข้างบน8998นะคะเนาะ ติดล่างนะคะ ล่างหรือล่านเขียนผิดเนาะ นะคะ79ตรงๆนะคะล่างใครถูกลอตเตอรี่มั่งสำหรับแม่ตุนนะคะเนาะ นะคะ เข้าบนล่างเลยนะคะกลับตัวด้วยเนาะมาถึงปูปริศนานะคะปูปริศนาเข้าที่ตัวกลับนะคะเนาะ เข้าที่ตัวกลับเด้อพี่น้องปูปริศนาเข้าที่8998คือกลับตัวนะคะเนาะ ก่อนจะลงคลิปก็บอกให้กลับตัวด้วยนะคะเนาะก็ถือว่าเข้านะคะปูปริศนานะคะ เนาะ งวดหน้าก็จะมาตามให้ต่อนะคะเนาะ ปูริมโค้งนะคะปูริมโค้งไม่เข้านะคะหลุดนะคะเนาะ เข้าให้7 6 6กับ9มันตัวเดียวกันเนาะแต่ถ้าคนที่ซื้อเป็นก็จะกลับหัวมาเป็น <coughs> ขออภัยค่ะ79นะคะเนาะก็ถือว่าหลุดนะคะเนาะ มาหนุ่มนิรนามนะคะงวดที่แล้ว เข้า90ตรงๆงวดนี้นะคะหนุ่มนิรนามหลุดนะคะเนาะ เราก็มาตามกันต่องวดหน้านะคะสำหรับหนุ่มนิรนามหลุดนะคะงวดนี้เนาะ งวดนี้หลุดนะคะ มาตามกันต่อที่เซียนหนองคายนะคะเซียนหนองคายงวดที่แล้วเข้าที่1881นะคะงวดนี้ก็หลุดนะคะไปไกลเลยนะคะงวด ก็ไม่เป็นไรนะคะลูกกลมๆมีเข้ามีหลุดนะคะงวดหน้าก็จะไปตามเซียนหนองคายอีกเหมือนเดิมนะคะเนาะ มาเต็มๆเลยค่ะเลขฝันป้าแม่บ้านนะคะเนาะ ให้มา3หางเองเด้อพี่น้อง เลขฝันของแกนะคะเข้าที่79นะคะตรงๆเลยนะคะไผถูกลอตเตอรี่แน่นอนนี่เด้อ นั้นงวดนี้จะไปตามเลขฝันป้าแม่บ้านให้อีกถ้าแกยังฝันนะคะเนาะนะคะเลขฝันป้าแม่บ้านนะคะนี่ค่ะ79ตรงๆเด้อพี่น้อง อันนี้มันขาดก็เลยเขียนไว้ใหม่เนาะ มาที่เนาะค่ะเนาะสำหรับแม่อุบลนะคะเนาะงวดนี้หลุดนะคะเนาะแม่อุบลนะคะเนาะ นะคะงวดหน้าก็มาตามกันต่อนะคะเนาะ พ่อสุรินทร์นะคะงวดนี้ก็หลุดนะคะพ่อสุรินทร์นะคะเนาะ งวดหน้าก็มาตามกันต่อนะคะเนาะทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางนะคะเนาะลูกกลมๆมีเข้ามีหลุดนะคะเนาะ อาจารย์สว่างนะคะงวดนี้หลุดนะคะให้67มาแต่ว่า เนาะไม่ได้กลับหัวเอาไว้นะคะก็ถือว่าหลุดนะคะเข้าที่วิ่งนะคะ คือ5มาหลักร้อยเนาะ3ตัวบนนะคะเนาะ อาจารย์สว่างนะคะเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะเนาะผู้ใหญ่ใจดีก็หลุดนะคะเนาะงวดนี้เนาะผู้ใหญ่ใจดีหลุดนะคะเนาะ งวดหน้าก็มาตามกันต่อสำหรับผู้ใหญ่ใจดีนะคะเนาะ ทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางนะคะเนาะ FC นัดนะคะเนาะ FC นัดก็หลุดนะคะเนาะ FC นัดนะคะเนาะ หลุดนะคะเนาะ ไปตามกันต่อโอ้โห อันนี้คือลองทำเองนะคะถ้าจับเอาดีๆหรือเราตั้งใจจับนะคะเนาะ7 9นะคะเนาะ8อะไร5 9 8นะคะเนาะเข้า3ตัวเลยนะคะเนาะ อันนี้คือจับเอาไว้คือเข้าที่79ถ้าตัดออกนะคะเนาะแต่ถ้า เราจับเป็นนะคะเราก็จะ เข้า3ตัวล่าง3 2ตัวบน3ตัวบนเลยนะคะเนาะ เราก็ไปลองทำกันดูแล้วก็ลองจับกันดูนะคะเนาะ พี่น้องเขาอยู่เด้อลองไปเฮ็ดเบิงเด้อนะคะมีคลิปพาทำอยู่นะคะเดี๋ยวงวดถัดไปจะพาทำนะคะเนาะ เลขฝันนะคะ ฝันเห็นป้ายทะเบียนรถฝันเห็นว่าได้ขี่รถนะคะเนาะ คือป้ายทะเบียนคือ8169นะคะเนาะเราก็ตัดออกมานะคะเนาะ ถ้าเราตัดเป็นเราก็ถูก เนาะ89เข้าที่ตัวกลับกับตัวด้วยนะคะเนาะงวดที่แล้ว81ตรงๆนะคะเนาะ งวดนี้ต้อง คือเอาตัวหน้าตัวหลังมาใส่กันนะคะเนาะ นะคะ เลขมีที่มาโค้งสุดท้ายนะคะเนาะโอ้โหไปอยู่ข้างหน้าหมดเลยเด้อพี่น้องเนาะเข้าอยู่นะ9559อะไรเนาะ ไปอยู่ข้างหน้าหมดเลยนะ395 9538อะไรอย่างเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าหลุดนะคะเนาะงวดหน้าก็มาตามกันต่อนะคะเนาะหวังว่าจะ ให้มาแล้วจะมาอยู่ด้านหลังนะคะเนาะ เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้นะคะเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีกันแล้วกันงวดหน้าเราก็มาตามกันต่อนะคะ เจ้าไหนจะเข้าเจ้าไหนจะวินก็มาตามกันต่อนะคะ เดี๋ยวจะไปตามเลขความฝันของแม่บ้านให้อีกนะคะเนาะนะให้มาแค่3หางเองเน้นๆเลยนะคะเนาะสำหรับความฝันของแม่บ้านนะคะเนาะ จะไปถามอีแม่ป้าความฝันป้าแม่บ้านฝันหรือยังอะไรอย่างนี้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแมวเหมียวคนเดิมไว้ด้วยนะคะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ